สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้มีของฝากจากมิวนิกค่ะพี่น้อง FC ค่ะ จาก FC เนาะค่ะเพิ่นส่งยามาให้ เปิดเบิ้งค่ะพี่น้อง <laughs> เปิดเบิ้งค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่เก๋เนาะค่ะ อันนี้จากพี่เก๋ค่ะพี่น้อง ได้กระเป๋าพร้อม <laughs> ได้กระเป๋าพร้อมค่ะพี่น้อง ได้กระเป๋าจากพี่เก๋ค่ะ จากพี่เก๋ได้กระเป๋าจากสนามบิน มีอะไรอยู่ในนี้ มีแนวหนีบผม มียานวด มียานวดค่ะพี่น้อง มีแนวหวีผม มียานวดแขนค่ะ น้ำมันตะไคร้หอมจ้ะ แก้ปวดเมื่อยจ้ะพี่น้อง มีในผักค่ะ มีในผัก ฟักทองเนื้อดีค่ะพี่น้อง ในหมักฟักทองค่ะ ในหมักอื้อจ้ะพี่น้อง ได้กระเป๋าอีกแล้วจ้า ได้กระเป๋า <laughs> เย็นค่ะ ยังเย็นอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นยาเนาะค่ะเนาะ เป็นยาหลายๆอย่างจ้ะ จ้า เดี๋ยวอ่านบ่ทันได้ออกค่ะ เดี๋ยวต้องไปอ่านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ได้ปลาแห้งพร้อมค่ะพี่น้อง ได้ปลาแห้ง ได้กระเป๋าไปหลายใบเลยค่ะ ปุ้ยเนาะ เข้ากับปีใหม่พอดีเลย เข้ากับปีใหม่เปลี่ยนกระเป๋า เอาแหก เอาใส่เนาะค่ะเนาะ น้ำปลาแท้ ตราหอยเป๋าฮื้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เก๋ มีเมล็ดผักค่ะ มี แตงกวา มีบวบเหลี่ยมค่ะ มีมะเขือค่ะ อุ้ยมะเขือเปราะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อุ้ยมีข้าวโพดด้วย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เก๋ มีผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็อ่านไม่ออกขอแว่นตาแป๊บนึง อ๋อ อันนี้เป็นผักสลัดฝรั่งนะคะ มีผักอะไรมั่งก็ไม่รู้ ยาวก็อ่านไม่ออกนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ มีข้าวโพดม่วงค่ะพี่น้อง มีข้าวโพดสีม่วง ได้กี่เม็ด อู้แต่มะเขือ เปราะค่ะ เดี๋ยวได้มะเขือเปราะค่ะ อันนี้มะเขือม่วงค่ะ มะเขือยาวม่วงค่ะ อันนี้บวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยมเอาไว้ผัด จิ้มน้ำพริก มีแตงกวาค่ะ <laughs> ได้กระเป๋าใบใหม่ พอดีกระเป๋ายาวขาด ดูยาค่ะ ขอโทษนะคะพี่น้องยาวพูดภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสาน หอม หอมมากค่ะ อ๋อ เป็นยาแก้เลือดค่ะ น้ำร้อน ตัดส้มมะนาวกิน แก้ลม น้ำร้อนตัดขิง เป็นยา ยังไม่กล้าแกะ อย่ากลัวยาหก อย่ากลัวยาหกค่ะพี่น้อง อันนี้ยาข้าวสังนะคะ แก้เลือดเน่า ร้ายที่ตกค้างอยู่ ให้หมดไปแก้เลือดดีขึ้น แก้สันติบาต ละลายน้ำสุราหรือน้ำมะนาวกิน เมื่อลูกออกแล้วให้กินยานี้ก่อน ได้กินยานี้เท่ากันอยู่ไฟได้1 เดือน เท่ากับอยู่ไฟได้1 เดือนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยาครอบจักรวาลค่ะ แก้เลือดเน่าร้าย แก้เลือด ตีขึ้น แก้สันติบาต แก้จุกอกแน่นอก กินกับน้ำสุราหรือน้ำกระเทียมกินได้ กินยานี้เท่ากับอยู่ไฟได้1 เดือนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่เก๋ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มียา น้ำมันตะไคร้หอม สรรพคุณทาถูนวดแก้เมื่อยเคล็ดขัดยอกฟกช้ำ ตาม บวมตามข้อ ชาตามมือตามเท้า และร่างกายทั่วไปเส้นเอ็นตึง ทำให้หย่อนแก้เส้นเอ็นพิการทานวดแก้อัมพฤกษ์อัมพาตแก้ลมตะคริวทำให้เลือดเดินสะดวกห้ามรับประทานนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเม็ดฟักทองค่ะ น่าจะเป็นฟักทองบ้านเราเนาะค่ะ อันนี้ยานวดใช่ไหมคะพี่เก๋ นี่ยานวดเนาะ ได้ปลาหวานค่ะ กระเป๋าสวย <laughs> ค่ะ ได้น้ำปลาเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ข้างนอกเย็นค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่เก๋ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็น FC ค่ะ FC เรายังไม่ได้ส่งของให้พี่เก๋เลยนะคะ พี่เก๋ก็ส่งน้ำปลายาแล้วก็กระเป๋าเมล็ดผักมาให้เยาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่เก๋ค่ะ ซึ่งพี่เก๋นี้นะคะก็เป็น FC ที่ ดูคลิปเยามาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ทีนี้ก็เพิ่งได้เฟซกันนะคะ แล้วก็แกก็ส่ง ยามาให้เยานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่เก๋ขอบคุณมากๆค่ะ เยายังไม่ได้ของขวัญจากสามีเลยนะคะ เยาก็ได้ของขวัญคริสต์มาสจากเพื่อนเพื่อนนะคะ แต่ของสามีไม่ได้ จะว่าไปก็ของคุณย่า ของคุณย่าได้ยาทาเล็บ3อันค่ะ ได้3สีค่ะ ของคุณย่าค่ะ แล้วก็ของพี่สามีก็ได้ตัวนี้ค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ ได้คนละตัวกับสามีค่ะ สามีเยาไม่ได้มีอะไรให้เยาเลยค่ะ ปีนี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วเยาก็ไม่ได้ของขวัญคริสต์มาสจากแฟนเลยค่ะ ก็ปีนี้ก็ไม่ได้อีกนะคะ <laughs> จะได้ก็ไม่รู้ว่าของขวัญวันเกิดจะเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าของขวัญวันเกิดเยาก็จะเป็นเดือนมกราคมนะคะ เดือนมกราคมวันที่17ก็คือวันเกิดเยานะคะ เยาก็รอดูว่า ของขวัญวันเกิดเยานั้นจะเป็นอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆเยาก็ดีใจมากค่ะพี่เก๋ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ยังรัก เยาค่ะ ดีใจมากค่ะพี่เก๋ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้จะใช้คำว่าขอบคุณอะไรดีนะคะ ก็คลิปนี้ก็ กราบขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจเยานะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลบ้าน แต่เยาก็ยังมีเพื่อนมีพี่อยู่ใกล้ๆนะคะ คอยให้คำปรึกษา แล้วก็คอยให้กำลังใจเยามา ตลอดเรื่อยมานะคะเยาก็ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็พูดอะไรเยอะไม่ได้ค่ะ <laughs> ปลื้มใจมากเยาปลื้มใจที่มีคนรักเยาค่ะปลื้มใจอย่างมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณค่ะ